ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Auto Drive แหล่งรวมข้อมูลรีวิวและวิเคราะห์ยานยนต์และอากาศยานที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้ เรานำเสนอเนื้อหาที่ครอบคลุมทุกมิติของเทคโนโลยียานพาหนะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นใหม่หรือเครื่องบินขับไล่ระดับแนวหน้าของโลก และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การบิน และยังคงได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องในยุคปัจจุบัน นั่นคือ MiG ยี่สิบเก้า รุ่นปรับปรุงประจำปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ยังคงทรงพลังและได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยเพื่อตอบโจทย์สมรภูมิยุคใหม่ MiG ยี่สิบเก้า หรือมิคอยันกูเรวิต MiG ยี่สิบเก้า เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยสหภาพโซเวียตในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อตอบโต้กับเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และ เอฟ เอ สิบแปด ของสหรัฐอเมริกาจุดเด่นของมันคือความคล่องตัวสูง อัตราเร่งแรง และโครงสร้างที่แข็งแรงทนทานสามารถใช้งานได้ในทุกสภาพภูมิประเทศ รุ่นปรับปรุงปี สองพันยี่สิบหก ได้นำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ มายกระดับขีดความสามารถทั้งในด้านการบิน ระบบอาวุธการสื่อสาร และการป้องกันตัวเพื่อให้ยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศในหลายประเทศ รูปลักษณ์ภายนอกของ MiG ยี่สิบเก้า รุ่นใหม่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของรุ่นเดิมไว้ได้เป็นอย่างดี ทั้งโครงสร้างแบบแฝดเครื่องยนต์ ปีกทรงลาดเอียง และครีบหางคู่ที่ทำให้มั่นคงในระหว่างการบินเร็ว โครงสร้างลำตัวได้รับการเสริมวัสดุผสมชนิดใหม่ เช่นคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมอลลอย ซึ่งทำให้เครื่องมีน้ำหนักเบาขึ้นแต่ยังแข็งแรง สามารถรองรับแรง G สูงในการปะทะทางอากาศ ตัวเครื่องยังออกแบบให้สามารถขึ้นลงในสนามบินที่สภาพพื้นไม่สมบูรณ์ได้ ทำให้เหมาะกับภารกิจในพื้นที่ห่างไกล ด้านขุมพลัง MiG ยี่สิบเก้า รุ่น สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ อาร์ ดี สามสิบสาม เอ็ม เค ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีแรงขับสูงขึ้นกว่าเดิม พร้อมระบบควบคุมอัจฉริยะทำให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วได้เกินแมคสองและปีนระดับจากพื้นถึงเพดานบินสูงสุดในเวลาอันรวดเร็ว นอกจากนี้ยังรองรับการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ซึ่งช่วยขยายระยะปฏิบัติการให้ไกลขึ้น และทำให้เครื่องสามารถปฏิบัติภารกิจระยะลึกได้โดยไม่ต้องแวะพักหรือเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ห้องนักบินของ MiG ยี่สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบหก ถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมดโดยเปลี่ยนจากระบบอนาล็อกดั้งเดิมมาเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ติดตั้งจอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชัน และระบบ Head-Up Display ที่สามารถแสดงข้อมูลการบินข้อมูลเป้าหมาย และระบบอาวุธแบบเรียลไทม์นักบินสามารถควบคุมทุกฟังก์ชันได้ผ่านจอสัมผัสและปุ่มควบคุมที่อยู่ในตำแหน่งที่สะดวกในการใช้งาน ระบบแสดงผลบนหมวกนักบินยังช่วยให้สามารถเล็งและติดตามเป้าหมายได้โดยไม่ต้องละสายตาจากทิศทางการบิน ระบบเรดาร์บน MiG ยี่สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดเป็นเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน ทั้งเป้าหมายทางอากาศและภาคพื้น ระบบ ไอ อาร์ เอส ที Infrared Search and Track รุ่นใหม่ช่วยตรวจจับเครื่องบินล่องหนหรือวัตถุที่ปล่อยความร้อนโดยไม่ต้องใช้เรดาร์ เพิ่มความสามารถในการตรวจจับโดยไม่เปิดเผยตำแหน่ง ระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเข้ารหัสยังช่วยให้เครื่องสามารถรับส่งข้อมูลระหว่างเครื่องบินลำอื่นหรือกับศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์ ด้านระบบอาวุธ MiG ยี่สิบเก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายประเภท ทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะสั้นและระยะกลาง เช่น อาร์ เจ็ดสิบสาม และ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด รวมไปถึงขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นอย่าง เค เอช ยี่สิบเก้า และ เค เอช สามสิบเอ็ด นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีแม่นยำสูง เค เอ บี ห้าร้อย และ เค เอ บี หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ สำหรับภารกิจโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ การวางระบบอาวุธยังคงยึดหลักความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความคล่องตัวของเครื่อง ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำโดยยังคงความเร็วและการเคลื่อนไหวได้อย่างเต็มที่ ในด้านการป้องกันตัว MiG ยี่สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบเตือนภัยเรดาร์ ระบบเตือนขีปนาวุธ ระบบปล่อยเปลวความร้อนและระบบก่อกวนคลื่นเรดาร์อัตโนมัติ ทำให้เครื่องสามารถหลบหลีกการโจมตีจากขีปนาวุธนำวิถีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถด้าน electronic warfare ยังช่วยให้สามารถต้านสัญญาณเรดาร์ศัตรู หรือรบกวนระบบนำวิถีของขีปนาวุธข้าศึกได้ในระยะที่ปลอดภัย จุดเด่นอีกอย่างของ MiG ยี่สิบเก้า คือความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันน่านฟ้า การสนับสนุนภาคพื้นการโจมตีทางยุทธศาสตร์ หรือแม้แต่ภารกิจลาดตระเวนติดอาวุธ การออกแบบที่เน้นความคล่องตัวและระบบที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ง่าย ทำให้เครื่องสามารถดัดแปลงให้รองรับภารกิจแต่ละรูปแบบได้โดยไม่ต้องพึ่งพาระบบสนับสนุนภายนอกมากเกินไป MiG ยี่สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบหก ยังถือเป็นเครื่องบินที่คุ้มค่าอย่างยิ่งในด้านต้นทุนต่อประสิทธิภาพ ด้วยราคาที่ต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ ห้า อย่างชัดเจน แต่สามารถให้ประสิทธิภาพใกล้เคียงในหลายๆ ด้านทำให้เป็นทางเลือกยอดนิยมของประเทศที่ต้องการยกระดับกองทัพอากาศโดยไม่ต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาล นอกจากนี้อะไหล่การบำรุงรักษาและความพร้อมใช้งานในสนามรบก็ยังคงเป็นจุดแข็งของเครื่องรุ่นนี้ สรุปแล้ว MiG ยี่สิบเก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการรวมพลังของเทคโนโลยีดั้งเดิมที่เชื่อถือได้เข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่ เพื่อสร้างเครื่องบินขับไล่ที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านประสิทธิภาพ ความคล่องตัวระบบอาวุธและความคุ้มค่าเป็นเครื่องบินที่เหมาะสำหรับกองทัพที่ต้องการความยืดหยุ่นและความสามารถในการตอบสนองต่อภัยคุกคามหลากหลายรูปแบบอย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรีวิวฉบับเต็มของ MiG ยี่สิบเก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก กับช่อง Car Auto Drive หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปและที่สำคัญกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์และเครื่องบินรบจากทั่วทุกมุมโลก แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ